สบายดีพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในลาวและยูตต่างประเทศและการสบายดีพ่อแม่พี่น้องเอฟซีทางฝั่งไทยเบริร์สุครุสุคนนะค่อยมีเรื่องมาให้พวกแก้วเบิรงเนะค่อยเสื้อว่าตำรวจไทยนี่ต้องอายตำรวจประเทศลาวเลยเจอเรื่องนี้เข้าไป <laughs> <laughs> นะก่อนอื่นเขาไม่คิดวิดีโอแม่พอแก้วเบิง้งไปเบิ้งคคิปวิดีโอกัน กูะเจ็บซึ้งวะอันมันมันมาน้ำกันนี่พัดว่างานพัดเอาวิชาการสองคนมาเนี่ยเะปีนไปปีนมาปีนหน้าปีนหลังเนี่เขาก็ซึ้งคนเห็ดเบียกนะเออล้เห็ดอะไรมันก็จะร้อนแล้วจะเอเห็ดสร้างเป็นอะไรเจ้าหน้าที่ประเทศลาวนะเล่นป่านเด็กน้อยอายุสองปีนะเล่นเกิบโอ้ยนะครับมืดเวียกเห็ดแต่บอกคือจิบๆมัมีเวียกเห็ดนะ อันนี้นี่เป็นตำรวจฟั่งวเเอ้์นะเขาคือจีบาบว่าว่างแหงนะบ่มีเวียกเค็ดนะบ่เบิ่งบ้านเมืองเพื่อนแน่ว่าหน้าที่ของตำรวจคืออย่างนะคือจิบหู้หน้าที่ติบะนะจึงไปนั่งเล่นเกิบอยู่นะ <c oughs> นะบ่เป๊กใจเลยที่ประเทศบ่พัฒนาไปใส่ระบบอันของตำรวจตำรวจในบ่พัฒนาก้าวหน้าไปใส่ เฮ็ดคือคนบ่มีความหู้โอ้ยนะก็กำจักจีบ้านนําเลยได้พวกแก้วนะนี่บอกตำรวจอันประเทศลาวผู้ฮักสาโคตหมายผู้ถือกคตหมายนะเอาไปคือบอเอาเวลาที่บ้างนี่นะลงไปกวดเบิ้บอไปติดตามนี่คดีแย่ๆอยู่ในประเทศลาว่นะคดีที่อันนักโทษห้าคนนั้นแหกคุกไป ไปหอดใส่ละคือบบลงปิติตามเบิ่งคือบบลงไปซืบสา,าวเล่าเรื่องเบิ่งมันจะมีประโยชน์หลายก็พวกแก้วมานั่งเล่นเกิบมให้คนอื่นขเขาเบิ่งคือเด็กน้อยเนี่ยนะถ้าบ้างแหงนะเอาเวลาบ้างพงนั่นนะคิดนะเรียบวกกับพิมพ์นะคดีต่างๆลงในคอมเวลาเกิดปัญหาขึ้นมามันจะได้าหาง่ายนะจะได้ทันตโตเวลาบบแม่นยำใดคดีใด,ดกระชิ่จดใส่แต่ปืมอยู่นั่นแหละจดใส่กระดาษอยู่นั่นแหละ ย้ำใดสิพัฒนานําเขานะเอาเวลาว่างนะถ้าเกิดอบุหูจากคอมพิวเตอร์หรือใส้คอมเปลี่ยนไปเฮียนพวกนั้น่นะมันจะสําคัญหลายได้เพราะว่าตํารวจลาวในส่วนหลายในบุหูจากการใส้คอมนะบางคนบ่ได้หูเลยก็มีนะถ้าพวกแก้วบ้างหลายเปิด YouTube นะเบิง้งว่าหนะ้นาที่ของตำรวจมีอย่างแน่เบิง้งนะ่าของประเทศไทยนะเราต้องไปเบิ้งหลายดอกพวก,พวกแก้วฟ,ฟังภาษาไทยหูเรื่องมัน เ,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 เวลาเขาจับโจรน่ะเห็นบอเวลาเขาจับโจรเอยเวลาเขาจับข้อหายอย่างไรๆตั้งๆนานาเขาซืบสาวเล่าเรื่องเอยป้ายทุกหน่วยงานต้องเฮียนได้อีกอย่างหนึ่งสําคัญลายอันนี้ะนะทหารหรือว่าตํารวจเนี่ยนะเขาต้องฝึกล่างกายให้แข็งแรงเพื่อไปจับโจรน,นะเพื่อให้เล่นทันโจรเบื้องแม่ห้างไก่เนานะตำรวจประเทศไทยนะเขา เหตุหน้าที่ของเขาในค่อนข้างจะดีเกือบว่าเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ผู้ตำรวจทาังฝั่งไทยนะพวกแก้วเอาได้สักเครื่องหนึ่งห้าสิบของพวกเขาแน่ก็ดีคือกันได้นะไปฝึกข้างกายให้แข็งแรงไปฝึกลบฝึกโต้สู้ไปฝึกใช้คอมพิวเตอร์ไปอ่านหนังสือเกี่ยวกับกฎหมายกฎหมายใดควรใช้กับปัะสุบสนกฎหมายใดควรใช้กับน,นักธุรกิจกฎหมายใดควรใช้กับพ่อค้าสาวขาย เพื่อว่าพวกอันสีจเทาหั่ะไปเรียนเรื่องพวกนั้นมันจะมีประโยชน์นะมันสร้างประโยชน์ได้มหาศาลเลยอันพวกแก้วมานั่งเล่นเกิบและอันพากันหัวแงกๆอยู่นั้นไรสาระนะมันให้ให้อันสูตรที่พวกแก้วใส้อยู่นั่นนะมันบ่มีอันความหมายเพศให้มันสมหน้าที่ที่สูรที่เจ้าใส้อยู่ท่นแน่นะนะบพาว่าเจ้าจะเป็นนักเรียนบอกว่าเจ้าจะเป็นพนักงานแล้วก็ตามนะหน้าที่นมันสําคัญได้นะ นี่นะล่าสุดทันได้ยินว่าจนพูดห้านคำโบแมนบอกนะข้าวยังเงียบกริบกี่ดีอยู่นี่นะไปซืบสาวเราเรื่องแน่ว่าเรื่องมันเกินหอดไซแล้วนะพวกสามเทติดจุ่ในประเทศกเกลื่นอยู่นั่นนะบบแปลกใจเลยนะว่าจึงว่ามีพวงนั่นหลายอยู่ในประเทศนะมีพวกนั่นหลายอยู่ในโบโพได้เบิ่งไหมนะปาตรงปาตี้อยากกันเปิดเผยกระทึกนิงนองเขาย่านพวกแก้วซ้ำนะพอพวกแก้วหัน บ่มีความหู้บ่มีความสามารถเป็นซี่อเราบอนะ่ะได้ซื่อว่าเป็นตำรวจก็เป็นตำรวจซื่อๆอ,อันนี้นะ <c oughs> ประเทศอื่นเขาได้ซื่อว่าเป็นตำรวจเขาต้องเตรียมความพร้อมทุกสถานการณ์เขาต้องเตรียมความพร้อมนะหับมือเฮ็ดซุกเสรินอีกนะพวกแก้วหูจากเรื่องพวกนี้อยู่บออันที่ได้ขึ้นซื่อว่าเป็นตำรวจที่อาซีบของพวกแก้วฮะนะ หู้อย,นะยู่บนะบ่เมนยำใดกะเซียนเห็นนักท่องเที่ยวมาไอ้ขอกินน้ำกินไน,น่นแห้งรถป้ายไทยเอิ้นดีด,ดีฮะนะคือจิบไลเฮียนแต่เรื่องพวกนี้บอนะยัะสุไปเฮ็ดจังซ่านเนาะเฮียนนะเฮ็ดนะเ,เวียวเห็นงานของพวกเจ้าหนะ้าที่ของพวกเจ้าอันสำคัญไรนี อันใดที่มันจะส่วยเหลือประชาชนได้อันเฮียนน่ะกฎหมายใดที่จะส่วยเหลือประสะนะาะชะสะนได้เฝ้าเฮนะียนน่ะเฝ้าเบิง่งเฝ้าหัดเฝ้าอานแต่ผมแล้วก็มีคอมเมนต์นะที่เป็นเม่นเกี่ยวกับเรื่องตำรวจเนี่ยนะเราอ่าเป็นคนไทยเดอ้อนะงดดราม่านะครับใช่ตำรวจเราจริงไหมบักครับใช่ตำรวจเราจริงไหมครับชุดนี้ผมหวังว่าจะมี แต่ชุดเรียนแบบตำรวจมากกว่าผมคิดว่ามันไม่น่าจะมีตำรวจจากประเทศไหนในโลกทำแบบนี้นะตำรวจในเครื่องแบบนะครับถ้าถอดเครื่องแบบทำแบบนี้ผมจะเชื่อกลัวว่าเป็นตำรวจเจ้ายังบุ่ามาจากอันลาวสะแลนะแสดงว่าเจ้านี่บุมูจากประเทศลาวประเทศลาวนี่นะ ถ้าตำรวจมันชิบป,ปอมมันกระปอมแต่คนสองคนที่สิมานั่งเป็นกองอุตื้อนะนัดว่าตำรวจปอมหันบนโบแม่นเด้อตำรวจแท้แท้ในหละนะตำรวจของแท้เลยนะะแต่ว่าเขาเฮ็ดบอสมนะกับหน้าที่ของเขาเแบบิ่งคือเขาบ่มีอันวุฒิภาวะของการที่เป็นผู้ถือกฎหมายนะเจ้าหูบ้บอก ตำรวจทั้งเมื่อต้นแหละนะมีทั้งผู้หญิงมีทั้งผู้ชายนัมโบเมนแค่มีแค่ปูนสองคนถ้ามันปลอมๆเป็นสิบคนนั่นโอ้ยนะเกือบบวชจีบ้านั่นแหละเนาะมันโบเมนอันตำรวจแท้ๆเด้อโบเมนแล้วตำรวจประเทศลาวกันยากจีมีคนปลอมนะไม่มค่อยมีนะเบิ่งไปเบิ่งมาก็คืออันกุ้มคนปัญญาเนาะพวกแก คือคนม่มีความหู้แห่งสะเทือนสะเทือนวงการตำรวจลาวีเดนะดะเทือนนี่คันผอาความสามารถเกินตัวนะอ,อันเล่นเกือบอันให้ชาติอื่นเขาเบิง่งเล่นเกือบให้ชาติอื่นเขาเห็นว่าความสามารถอีกด้านหนึ่งตก้อ <c oughs> ยใส่หัวเราเด้อนะ่อยากทีบ้าเสียภาพพดประเทศลาวเบิร์ตนะเทือนหน้าถ้าจะเล่นนะทอดชุดออกนะทอดเครื่องแบบออกคนลวจังไปเล่นเด้อนะ จะบริเสียภาพพ์จะบริเสียภาพรักตำรวจประเทศแล้วนะ